ไปดูบรรยากาศการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในวันแรกนะครับบรรยากาศนั้นคึกคักกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าไปที่จังหวัดพะเยากันก่อนครับการรับลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าลงทะเบียนคนจนของรัฐบาลบริเวณหน้าสำนักงานธนาคารกรุงไทยสาขาศูนย์ราชการจังหวัดพะเยาก็คึกคักกันมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมีประชาชนผู้มีสิทธิ์เดินทางมารอเข้าคิวตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อรับคิวและลงทะเบียนกับทางเจ้าหน้าที่ของธนาคารรวมไปถึงที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.และธนาคารออมสินสาขาพะเยาขณะที่สำนักงานคลังจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่เปิดรับลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาขอลงทะเบียนกันต่อเนื่องครับ ไปดูที่ภาคใต้กันบ้างนะครับที่เบตงจังหวัดยะลาก็มีการเปิดให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยลงทะเบียนที่ธนาคารออมสินกรุงไทยและก็ธกส.เช่นเดียวกันประชาชนก็ไปรอกันตั้งแต่ก่อนจะเปิดทำการครับวันแรกส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่รับแบบฟอร์มออกไปกรอกรวมไปถึงหลายคนก็มาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารกับเจ้าหน้าที่เพื่อความเข้าใจเนื่องจากว่าในพื้นที่อำเภอเบตงก็มีประชาชนชาวมุสลิมที่อ่านภาษาไทยไม่ได้และบางคนก็ไม่สามารถฟังภาษาไทยได้ครับจึงไม่เข้าใจถึงหลักเกณฑ์ต่างๆซึ่งภาพรวมส่วนใหญ่ยังมีปัญหาในเรื่องของเอกสารไม่ครบและไม่ทราบว่ามีการเปิดลงทะเบียนรอบ2ด้วยที่จังหวัดตรังครับบรรยากาศคึกคักเช่นเดียวกันประชาชนหลายคนไปยืนรออยู่หน้าที่ทำการของธนาคารก่อนที่จะมีการเปิดทำการชาวบ้านก็บอกว่าได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับการช่วยเหลือของรัฐบาลจากสื่อต่างๆจึงรีบมาลงทะเบียนเอาไว้ก่อนส่วนจะได้รับการช่วยเหลืออะไรหรือไม่ต้องติดตามต่อไปบางคนบอกว่าครั้งที่แล้วได้รับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทครั้งนี้ก็เลยเอาคนในครอบครัวทั้งสามีพ่อแม่ลูกหลานที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาลงเพิ่มก็หวังจะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐเช่นเดียวกัน